สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยแล้วก็วันนี้ผมก็มาใส่ skin ลุงตู่ คลิปนี้บินแน่ โอเค อันดับแรกคุณต้องมี เอ เอส ไอ อี เอส File Explorer นะครับ กดเข้าไปเลย อี เอส File Explorer นะครับ ตัดไปตอนมันมีแล้วกัน โอเค พอคุณกดเข้ามานะครับ คุณต้องไปโหลดแอป skin ลุงตู่ก่อน คุณต้องไปโหลด skin ลุงตู่ก่อน กด Internal Store นะครับ ตรงนี้ หรือปัดมาฝั่งนี้ก็ได้ กดตรงนี้ก่อน กด Android นะครับตรงนี้ Data นะครับอันแรกเลย โอเค พอคุณกดเข้ามาแล้วนะครับ คุณก็จะเห็นนะครับ อ่า แล้วทีนี้ก็เลื่อนหา Line Ranger นะครับนี่ com line crop res ตอนแรกอันนี้มันจะปิดอยู่ เดี๋ยว
ยุงเข้ามุ้งไหม
จะเป็นอย่างนี้ นะ กดเครื่องมือ กดตรงนี้ นะ กด res อ่า อันนี้เราก็ไม่รู้ โอเค ทีนี้ คุณหา U สองแปดสามเอ้ยไม่ใช่ U สองแปดอะไรเดี๋ยว เราไม่ได้ก็บราวน์ เอา ก็จะ B brown ปุ๊บ เลื่อนหา Black Tiger White Tiger คาโตคัตสึ อ่าสอง โอเคหาสองนะครับ U สองสี่สองแปดหกมั้ง เอ๊ะไม่ใช่ U สองแปดหก U สองแปด บอสซลลี่ซลลี่ มง สองแปดอยู่ไหน นี่นี่ อ่าพออันนี้แล้ว กด บวก อ่า นี่ สองแปดหก สองแปดหกแล้วทีนี้ก็ มาที่ดาวน์โหลด หาคำว่าลุงตู่เครดิต กดเข้าไป ปุ๊บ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  คัดลอก ปัดมา คัดลอก ยู ยูสอง แปดห้า
ตะแกรงอยู่แล้วบ่
แปดหก
คิวเลยอิ่มยัง
โอเคมาแล้ว ทีนี้คุณกดวาง นำไปใช้ทั้งหมด เขียนครับ นี่ได้แล้ว ทีนี้ก็ไปเข้าเกม รอไปเรื่อยๆ ไอ้ตัวใหม่ ที่ผมมีแล้ว เดี๋ยวคอยดู White Tiger นะ ก็ ไปต่อ ฮึบฮึบปึ้ง ฮึบ ฮึบ นี่ ได้แล้ว อู้ ปึ้งแล้ว ได้แล้ว แค่นี้ก็เสร็จ